สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมนายแพทย์มานิต วัชร์ชัยนันท์ ประเด็นที่ผมจะนำเสนอต่อท่านในวันนี้ก็คือ ท่านจะรักษาภาวะความดันโลหิตตัวล่างต่ำกว่าปกติได้อย่างไร ท่านผู้ชมครับ ในการรักษาโรคความดันโลหิตสูงนั้น เมื่อใดก็ตามการใช้ยาลดความดันโลหิต ทำให้ความดันโลหิตตัวล่างต่ำกว่า หกสิบ มิลลิเมตรประหลอดเมื่อใด มันสามารถทำให้ท่านเนี่ยเกิดมีอาการวิงเวียน มึนงง เป็นลมหมดสติได้ ท่านผู้ชมครับ ความดันโลหิตตัวล่างเนี่ย เป็นความดันในเส้นเลือดแดงซึ่งวัดได้ในขณะที่หัวใจไม่มีการบีบตัว ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ เลือดไหลผ่านเส้นเลือดแดงที่นำเลือดไปเลี้ยงหัวใจพอดี ดังนั้นการที่ความดันโลหิตตัวล่างลดต่ำ มันจะหมายความว่าความดันโลหิตภายในเส้นเลือดแดงที่นำเลือดไปเลี้ยงหัวใจก็ต่ำด้วย ยังผลให้หัวใจไม่ได้รับเลือดและออกซิเจนในปริมาณที่เพียงพอ ผลที่ตามมาก็คือ มันสามารถทำให้ กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยตายได้ และหากเวลาผ่านไป มันอาจทำให้ท่านผู้นั้นลงเอยด้วยการเกิดภาวะหัวใจวาย ดังนั้นเพื่อป้องกันไม่เกิดภาวะดังกล่าว ทุกครั้งที่ท่านได้รับการรักษาความดันโลหิตสูง ท่านจะต้องถามหรือสังเกตดูว่าความดันโลหิตตัวล่างของท่านต่ำกว่า หกสิบ มิลลิเมตรประหลอด ถ้าหากต่ำก็แสดงว่ามันไม่ถูกต้องซะแล้ว ยกตัวอย่าง การใช้ยารักษาความดันโลหิตสูงที่มากเกินไป สามารถทำให้ความดันโลหิตทั้งตัวบนและตัวล่างลดต่ำลงได้ ท่านผู้ชมครับ ในการรักษาภาวะความดันโลหิตตัวล่างต่ำกว่าปกตินั้น กระทำได้โดย แก้ไขที่ต้นเหตุ ประการที่หนึ่ง งดการบริโภคอาหารที่เค็มจัด โดยวันหนึ่งเราควรบริโภคเกลือโซเดียม อยู่ในระหว่าง หนึ่งจุดห้า ถึง สามจุดห้า กรัมนะครับ อย่าให้เกินนั้น ถ้าท่านบริโภคเกลือมากเกินไป เจ้าเกลือโซเดียมนี่แหละครับ มันจะเข้าไปจับตัวกับเซลล์ภายในเส้นเลือดแดง แล้วก็ทำให้เส้นเลือดแดงเกิดการแข็งตัวขึ้นมาทันที เป็นการสูญเสียความยืดหยุ่นไป ประการที่สองนะครับ บริโภคอาหารที่ดีมีคุณค่าทางสารอาหาร เช่น ธัญพืชเต็มเม็ด ถั่ว ผักผลไม้ โปรตีนที่ไม่มีมัน เช่นเนื้อไก่เนื้อปลา หลีกเลี่ยงจากอาหารมันๆที่มีไขมันอิ่มตัว อาหารประเภทดังกล่าวเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผักและผลไม้เนี่ย มันจะทำให้เส้นเลือดแดงนี่มีความยืดหยุ่นดีขึ้น ประการที่สาม ท่านจำเป็นจะต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นอกจากจะทำให้สุขภาพโดยรวมดีแล้วนี่นะครับ มันยังทำให้ความยืดหยุ่นของเส้นเลือดภายในร่างกายของท่านดีด้วย ประการที่สี่ อย่าให้ร่างกายของท่านขาดน้ำนะ เพราะการขาดน้ำจะทำให้ความดันทั้งตัวบนและตัวล่างลดลงลงได้ ประการที่ห้า อย่าสูบบุหรี่ การสูบบุหรี่ นอกจากจะทำให้สุขภาพโดยรวมของท่านแย่แล้วเนี่ย มันยังทำให้เส้นเลือดแดงภายในร่างกายของท่านแข็งตัวเสียความยืดหยุ่นไป ประการสุดท้ายก็คือแอลกอฮอล์ ถ้าดื่มมากเกินไปเจ้าแอลกอฮอล์ตัวนี้ มันสามารถทำให้ความยืดหยุ่นของเส้นเลือดภายในร่างกายของท่านเสียไป นั่นคือแนวทางสำหรับป้องกันและรักษาความดันโลหิตตัวล่างไม่ให้ต่ำกว่าปกติ ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ